แต่ผู้นำอังกฤษก็ได้ประกาศลาออกไปแล้วในที่สุดนะคะเมื่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนวันนี้วันที่ สองร้อยสามสิบเก้า และได้มีรายงานเหตุโจมตีหลายๆระลอกในแหล่งพลังงานของคนยูเครนนะคะและมีการประกาศว่าคนยูเครนเองก็ต้องจำกัดการใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลานี้ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่ที่รัสเซียประกาศผนวกดินแดนสี่แคว้นในยูเครนค่ะ เหตุการณ์โจมตีระลอกใหม่ต่อเป้าหมายที่เป็นกองทัพและแหล่งพลังงานในยูเครนนะคะโฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าทุกเป้าหมายที่เล็งไว้ถูกโจมตีทั้งหมด ฝ่ายรัสเซียอ้างด้วยว่าหน่วยรบของยูเครนได้พยายามยึดพื้นที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาปอริเซียเอาไว้โดยรัสเซียระบุว่าพยายามที่จะปกป้องดูแลโรงไฟฟ้า วันที่ สองร้อยสามสิบเก้า ของสงครามแหล่งพลังงานในยูเครนตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีมีรายงานว่ารัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานในยูเครนไม่ต่ำกว่า สามร้อย ครั้งนับจากวันที่ สิบ ตุลาคมจากการให้ข้อมูลของรัฐมนตรีพลังงานของยูเครน ทั่วประเทศยูเครนในวันนี้รัฐบาลประกาศจำกัดจำกัดการใช้ไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกยูเครน
Критичні об'єкти були знищені ворогом.
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์
Звичайно, ми зробимо все можливе, щоб відновити нормальні
เพื่อประหยัดพลังงาน คนยูเครนก็จะใช้ไฟฟ้าได้ในช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
енергетичні країни. Але для цього потрібен час.
ค่ะ รัฐมนตรีพลังงานของ ยูเครนระบุว่าตั้งเป้าหมายลดการ
Наші з вами спільні зусилля.
ใช้พลังงานลงให้ได้
Завтра ще більше.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และระบุว่าคนยูเครนให้ความร่วมมือโดยการลดการใช้ไฟฟ้าโดยสมัครใจ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำและถ่านหินที่อยู่ทางตะวันตกของยูเครนถูกโจมตีด้วย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปู
Всього окупованих районах півдня
ติน ได้ จัดการประชุมกับสภาความ
і сходу України.
มั่นคงแห่งชาติ
Найближчим часом окупанти намагатимуться
และประกาศ ยกระดับ
забрати чоловіків з
มาตรการด้านความมั่นคงในพื้นที่สี่แคว้นของ
всюди, так само, як в Донецьку і Луганську.
ยูเครนค่ะ ที่รัสเซียประกาศผนวกดินแดน
Дорогие друзья, сегодня у нас
ท่ามกลางเสียงประณามจากยูเครนโดยระบุว่าเป็นการกระทำ
особый, торжественный
ที่ผิดกฎหมาย
и без всякого в данном случае преувеличения
ปูตินประกาศการใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่สี่แคว้นก็คือโดเนส
день правды.
ลูฮันส์ เคอร์ซอน และซาปอริเซีย
Республики, Луганской Народной Республики, а также в Херсонской и Запорожской областях до их вступления в состав России действовал режим военного положения. И сейчас нам необходимо оформить этот режим уже в рамках российского законодательства. Поэтому мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации.
ในการออกอากาศทางทีวีที่ได้ถ่ายทอดการประชุมร่วมกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ ปูตินออกคำสั่งให้รัฐบาลตั้งสภาประสานงานพิเศษภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีมิคาอิล มิชูสติน เพื่อทำงานร่วมกับทั้งสี่แคว้น เพื่อยกระดับเป้าหมายการทำสงครามของรัสเซียในยูเครน การขยับแบบนี้เป็นครั้งแรกในรอบ แปด เดือนตั้งแต่การทำสงครามนะคะ ซึ่งเท่ากับการยกระดับสถานการณ์โดยประธานาธิบดีปูติน เพื่อที่จะต่อต้านการตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วโดยยูเครนตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา สำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซียรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินส่งสัญญาณใช้มาตรการที่รุนแรงหนักขึ้นกับยูเครน และได้ลงนามในพระราชกฤษฎีกาเรื่องความเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านความมั่นคง และระบุว่า ยูเครนใช้วิธีก่อการร้ายต่อต้านรัสเซีย โดยหนึ่งในของหนึ่งในช่วงของการแถลงระบุว่ากองกำลังยูเครนใช้วิธีจับโครงสร้างพื้นฐานเป็นตัวประกัน ลอบสังหารเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และพยายามสร้างโลกอาชญากรรมใต้ดิน ส่งคนไปยังผืนดินของเรา มาตรการความมั่นคงที่ปูตินประกาศออกมาก็คือกฎอัยการศึกในพื้นที่สี่แคว้นโดเนส ลูฮันส์ เคอร์ซอน และซาปอริเซีย เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ทางตะวันตกของรัสเซียตอบโต้ยูเครนอย่างรวดเร็ว สั่งให้รัฐบาลกลางเป็นศูนย์กลางประสานงานเรื่องวิกฤตยูเครนนะคะ และอนุมัติ ค่าตอบแทนกำลังพลสำรอง อีกด้านหนึ่งค่ะสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ Novosti ของรัสเซียเผยแพร่ภาพการซ่อมแซมสะพานที่เชื่อมระหว่างคาบสมุทรไครเมียและทางตอนใต้ของรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้เกิดเหตุระเบิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา ได้เห็นเครนก่อสร้างและคนงานที่กำลังเดินหน้าซ่อมแซมสะพาน ขณะที่การจราจรยังเกิดขึ้นได้ระหว่างสองฝั่งโดยใช้เลนที่ไม่ได้เสียหายจากการระเบิดค่ะ เอกสารของรัสเซียระบุว่าคาดการณ์ว่าการซ่อมแซมจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีหน้า จับสัญญาณการประกาศของประธานาธิบดีปูตินก็เท่ากับการไม่ถอยในการทำสงครามในครั้งนี้นะคะ และยิ่งได้เห็นสัญญาณที่การสู้รบน่าจะยิ่งเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วง ในพื้นที่ที่ผนวกดินแดนในสี่แคว้น โดยเฉพาะมีรายงานว่าเมื่อปูตินได้แต่งตั้งผู้บัญชาการในทั้งสี่แคว้นโดยเฉพาะที่เคอร์ซอนก็ได้มีประกาศออกมาเพื่อขอให้ประชาชนในยูเครนอพยพไปทางฝั่งรัสเซียนะคะ ทางยูเครนเองก็ออกมาเตือนว่าการประกาศเช่นนี้เท่ากับการทำโฆษณาชวนเชื่อโดยรัฐบาลรัสเซีย และก็เตือนประชาชนว่าอย่าไปเชื่อคำประกาศให้อพยพ มีรายงานว่ามีการส่งข้อความไปให้ประชาชนคนยูเครนเป็นข้อความทางโทรศัพท์มือถือ หลายๆข้อความและทางยูเครนระบุว่าเป็นการสร้างความหวาดกลัวเตือนประชาชนว่าถ้าออกไปก็จะเท่ากับเป็นการเนรเทศนะคะขณะที่ทางยุโรปซึ่งจับตามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลของเยอรมนีก็ออกมาระบุว่าการที่รัสเซียมีท่าทีแบบนี้เท่ากับการใช้เรื่องพลังงานและความอดอยากเป็นอาวุธในการต่อสู้ในสงครามค่ะขณะที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของแคนาดาระบุว่าไม่อยากที่จะให้ประชาชนชินชากับเหตุการณ์ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นค่ะ
Я не даю собі можливості звикнути. Можна звикнути до війни, звикнути до кількості жертв, можна звикнути емоційно. Ну, вбивство так вбивство, це ж все ж таки війна, це наслідки війни тощо. Я живу саме тим, що я не готовий звикнути, що ми страждаємо, не готовий звикнути до війни, не готовий звикнути, що мені не боляче від вбивств. І тому саме через це мені потрібна енергія. Енергія для того, щоб мотивувала вона мене щоденно йти до перемоги. І тому і, <clears throat> хочеться залишатися людиною. Людиною, саме звичайною людиною.
ผู้นำยูเครนระบุว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองชินชากับความเจ็บปวดและการสังหารสงครามทำให้มีผู้คนเสียชีวิตไปหลายหมื่นคนและคนต้องพลัดที่อยู่อีกหลายล้านคนเซเลนสกี้ระบุว่าไม่ได้คิดว่าจะยอมเฉือนดินแดนของยูเครนเพื่อให้นำไปสู่การยุติสงครามเขาระบุว่าไม่ใช่เรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณรัสเซียไม่มีทางเข้าใจเพราะว่าแผ่นดินของเราเป็นของคนยูเครน